วิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทรงผมนะคะจะเป็นทรงผมบ๊อบสั้นค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานทอมือเกือบทั้งศีรษะเลยนะคะ บริเวณขาวๆด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานทอนะคะ แบบซิ้วเสมือนหนังศีรษะจริงค่ะ เราสามารถที่จะไดแสกซ้ายขวาได้เลยนะคะ ความเนียนของเขาเนี่ยก็จะเหมือนผมที่งอกออกมาจากศีรษะของเราจริงๆเลยค่ะ นี่เลยเนียนมากๆนะคะ อ่าแล้วก็รุ่นนี้นะคะ ด้วยการที่ทอมือเกือบทั้งศีรษะเนี่ยทำให้น้ำหนักของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยนะคะ ว่าจากกลางศีรษะเนี่ยความยาวของผมเนี่ยค่ะจะประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะสำหรับใครที่อยากจะใส่เป็นผมสั้นแบบนี้นะคะ แล้วใครที่ผมยาวเนี่ยแนะนำให้ใส่เน็ตเก็บผมเพื่อเก็บผมจริงแล้วก่อนนะคะ จะทำให้เนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่สำหรับใครที่ผมสั้นมากๆ หรือไม่มีผมนะคะ เราสามารถที่จะสวมใส่ได้เลย เพราะว่าตัวครอบโครงวิกด้านในเนี่ยค่ะ เวลาเราครอบเข้าไปนะคะ ตัวนี้จะไม่ระคายเคืองนะคะทำให้ใส่สบายได้มากขึ้นนั่นเองค่ะอ่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะมาลองใส่ทรงผมรุ่นนี้ให้ดูนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นบีจะใส่เน็ตเก็บผมแบบนี้นะคะ แล้วบีจะสวมจากด้านหลังแบบนี้นะคะ เราปรับจอนวิกนะคะ ด้านข้างให้ตรงกับจอนเรา แล้วเราปรับนะคะ หน้าหลังให้พอดีกับศีรษะของเราค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราหวีจัดทรงผมค่ะ นะคะ สำหรับวิกผมแท้นะคะ สามารถที่จะย้อมทำสี หนีบตรง ม้วนลอนได้นะคะ ตัวนี้สามารถไปดัดเพิ่มเติมได้ อ่า นี่นะคะ บริเวณด้านบนของเขานะคะ จะค่อนข้างที่จะเนียนมากๆเลย สำหรับใครที่อยากจะมัดจุกเพิ่มเติมนะคะ หรือจะติดกิ๊บเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ เดี๋ยวบีจะลองติดกิ๊บด้านบนเพิ่มเติมให้ดู นะคะ ว่าติดออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นหนังศีรษะแบบนี้เลย เนียนมากๆ นะคะ หรือจะปล่อยธรรมชาติก็ได้ค่ะ อ่ะ ส่วนบริเวณด้านหลังนะคะ จะประมาณนี้เลย นะคะ ความยาวจะอยู่บริเวณตรงคอนะคะ ท้ายทอยของเรานะคะ ด้วยน้ำหนักที่เบานะคะ เราสามารถใส่ได้ทั้งวันนะคะ โดยที่ไม่ร้อนเลย สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถทักมาที่ ไลน์ แอท iamwigs ได้เลยค่ะ